อัปเดตราคาทองวันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับผมวันนี้ทองปรับตัวขึ้น 500 บาทนะครับ ทองแท่งขายออกอยู่ที่ 65,050 บาทนะครับ แล้วก็ทองรูปพรรณรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 61,700 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำโลกก็เรียกได้ว่ามีการดีดขึ้นมาประมาณ 30 เหรียญนะครับในช่วงเช้านี้ ก่อนที่จะมา sideway อยู่บริเวณแนวต้านพอดีนะครับ นั่นก็คือบริเวณ 4,347 เหรียญนะครับ หรือว่าทองไทยก็คือประมาณ 65,000 บาทนะครับผมที่เป็นแนวต้านตรงนี้พอดีนะครับ แต่ในรายชั่วโมงเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีหน่อยนะครับที่มันสามารถที่จะปิดยืนเหนือแนวต้านได้นะครับสำหรับตัวเนื้อเทียนของมันนั่นแปลว่าตอนนี้สำหรับตัวทองเนี่ยก็เริ่มทำฐานแล้วนั่นเองนะครับ แปลว่าการลงเนี่ยน่าจะชะลอแล้วนะครับ หรืออาจจะหยุดลงแล้วนั่นเองนะครับผมก็อาจจะเป็นการ sideway เพื่อสะสมแรงขึ้นต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอ volume จากตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดอเมริกามาช่วยดันขึ้นนะครับ ซึ่งตลาดยุโรปเนี่ยก็จะมาช่วงหลังเที่ยงนั่นเองนะครับผม แล้วก็วันนี้ในช่วงกลางคืนนะครับก็จะมีการประกาศเรื่องของ Final PMI นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวกล่องเหลือง หรือว่าเป็นข่าวที่อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แต่ว่าก็อาจจะทำให้กราฟเนี่ยผันผวนได้นะครับ เนื่องจากวันนี้เนี่ยมันเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับผมแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลนะครับ เพราะฉะนั้นวอลุ่มเนี่ยอาจจะกลับมาไม่เต็ม 100%นะครับ รวมถึงอาจจะยังมีบางประเทศที่ยังเป็นการปิดตลาดอยู่นะครับ โดยรวมแล้วถ้ากราฟนะครับลงมาเนี่ยบริเวณแถวแถว 4,300 เหรียญหรือว่าทองไทยประมาณ 64,600 64,700 เนี่ย ผมก็คิดว่าสามารถที่จะเก็บได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับไม้แรกนะครับ อาจจะแบ่งเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ต้องเข้าหมดนะครับผมเพราะว่าโอกาสย่อตัวเนี่ยยังไม่ได้หมดนะครับผมมีโอกาสที่ยังย่อได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่มีวอลลุ่มดันขึ้นไปนั่นเองนะครับ ดูจากตอนเช้าแล้วเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างอืดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอช่วงประมาณหลังเที่ยงนะครับผมถึงจะรู้ว่ากราฟเนี่ยสามารถที่จะทะลุแนวต้านบริเวณ 4,400 เหรียญได้หรือเปล่านะครับ หรือทองไทยนะครับก็คือบริเวณ 65,600 นะครับที่ถ้าผ่านไปได้เนี่ยทองคำโลกมีโอกาสที่จะได้ลุ้นทำ all time high อีกรอบนะครับสำหรับทองไทยนะครับ ก็จะต้องไปดูค่าเงินบาทอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเงินบาทจะกลับไปที่ 31.1 อีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังยืนบริเวณ 31.5 ณ ปัจจุบันได้นะครับผมหรือ 31.4 ก็ยังดีนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับที่ทองไทยเราจะได้หลุดดอยตรง 67,000 สักทีนะครับ